ช่วงเวลานี้ท่านรองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑาค่ะอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะคะอาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเรื่องที่อุ้ยพูดเนี่ยนะพี่มีความแปลกใจอย่างมากเลยนะ
ค่ะ ว่าค่ะ
ข่าวมันเต็มไปหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ
เต็มมากอาจารย์ อ่านทุกวันเลยเนี่ย
แต่ทำไมยังมีคนที่ไปหลงเชื่ออะไรต่างๆนานา ยกตัวอย่างนะสมมติบอกว่า
อืมค่ะ
คุณติดหนี้บัตรเครดิต นะคะ
ค่ะ ค่ะถ้าเราไม่ได้ติด
ถ้าเราไม่ได้ติดเราจะกดเข้าไปทำไม
เออก็ไปติดต่อธนาคารเลยดีกว่าใช่ไหมคะ
หรือถ้า นั่นไงอุ้ยพูดถูกแทนที่เราจะไปกดแอปอันนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเรากดไปมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
เราก็ไปหาธนาคาร นะหรือโทรไปหาธนาคาร
อืม ให้ธนาคารเช็คใช่ค่ะ
ว่าส่งข้อมูลมาหาเราว่าเราติดหนี้หรือเปล่านะคะ
อืม อ๋อใช่ค่ะ
หรือถ้าเขาบอกว่า ทางด้านกสทช.จะระงับเรา เราก็ต้องใช้ตรรกะสิกสทช.จะมาระงับเราได้ยังไงคนที่จะระงับเราคือเซิร์ฟเวอร์คือ
ใช่
AIS คือ
อ่าคือผู้ให้บริการ
True คือ DTAC กสทช. ก็ระงับเราไม่ได้
ค่ะ
ถูกไหมคะ
อืม ค่ะ
แล้วถ้าบอกว่ามีพัสดุตกค้างอยู่เนี่ย
อืม
เราเองเนี่ยนะ
ต้องรู้
เราก็รู้ว่าเราสั่งอะไรใครหรือไม่อย่างไร
<laughs> ว่าเราสั่งไหมเออ ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้สั่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะกดไปทำไม
อืมใช่ค่ะอาจารย์
หรือถ้าบอกว่า เรามีสินค้าผิดกฎหมาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้เราเนี่ยส่งเงินไปเคลียร์
อ่า
ก็ต้องถามว่าแล้วตัวเราทำผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่าล่ะ
โอ้จริง
คือถ้าเราไม่ทำผิดกฎหมายแต่เขามาบอกว่าเราทำผิดกฎหมายอ่ะ
ค่ะค่ะ
เราจะไปสนใจอะไรตรงนี้ล่ะ
เออเราก็ต้องไม่รับสิอืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าคนเราอ่ะ
อ่า
ถ้าหากติดตามข่าวสารแล้วก็รู้ว่าตอนนี้เนี่ย call center มันระบาด
อ่า
เราก็ต้องระมัดระวังตัว
ใช่ค่ะอาจารย์
เอาความจริงเชิงประจักษ์เป็นตัวพิสูจน์เอาตรรกะเป็นตัวพิสูจน์
อืมอืม
อย่าไปหลงเชื่อไปอะไรยังไงทั้งสิ้น นะคะ
โอ้ใช่ใช่ค่ะ
ที่สำคัญก็คือเราไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอัลกอริทึมของเทคโนโลยี
ค่ะ
ดังนั้น ไม่กดรับ ดีที่สุด
อืม
กดบล็อกกดทิ้งดีที่สุด
ค่ะ
อย่าไปอยากรู้อยากเห็น
<laughs> อันนี้แหละอาจารย์คืออยากรู้ว่าเอ้าแล้วมันมีอะไรอะไรเงี้ยอาจารย์
อยากรู้ว่าฉันไปติดหนี้เธอตอนไหนอยากจะไปรู้ว่า
โอ้ ใช่ค่ะ
จะมาระงับฉันเพราะอะไร อยากจะรู้ว่าของที่ส่งมามันส่งมาจากไหนมันเป็นอะไรหรืออยากจะรู้ว่าทำไมตำรวจจะมาชาร์จฉัน
อ๋อ นี่แหละ นี่แหละต้นเหตุ เอ้า
ด้วยคดีนั้นคดีนี้ฉันไม่ได้ไปทำอะไรผิดมานะก็ไม่ได้ทำอะไรผิดไงถึงไม่ต้องกลัวไง
โอ้นี่แหละอยากรู้นี่แหละ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ว่ามันมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ
อืมอืม
ดังนั้นเราต้องไม่ตกเป็นเหยื่อสิจ๊ะ
ค่ะ
นะอันนี้เรื่องที่หนึ่ง
ค่ะอาจารย์
เรื่องที่สอง จะมี ส่งเข้ามาในไลน์ให้เราเนี่ย
ค่ะ
เล่นการพนัน
โอ้ใช่
จะมีเข้ามานู่นเข้ามานี่
ค่ะ
ก็อย่าไปงกอยากจะได้รางวัลจากพนันสิ
อืม
อย่าไปนึกสนุกกับมันสิ
มี มีอย่างนี้ด้วยค่ะอาจารย์คะมีเงินให้เล่นฟรีด้วยค่ะอาจารย์มีแบบนี้มาด้วย
นั่นคือจุดเริ่มต้นเนี่ย
อ่า
แต่ขณะที่เราเล่นอยู่เนี่ย
ค่ะ
ในแง่ของอัลกอริทึมของเทคโนโลยีเราจะรู้เหรอว่าเขาทำอะไรกับเราได้บ้าง
ค่ะ โอ้ใช่
เมื่อเราไปข้องแวะกับเขา
ใช่ ใช่ค่ะ
บล็อกไปเลย อย่าไปกด
อืม
เพื่ออยากจะรู้มันเป็นพนันอะไรหรือมันเป็นไพ่มันเป็นรูเล็ตมันเป็น
อืม อืม
แบคคาร่ามัน เป็น slot machine หรือมันเป็นอะไรไม่ต้องไปอยากรู้กดทิ้งมันไป
อืม อืม อืม
บางคนโอ้โหนึกสนุก เนอะ
ใช่
เขามีอะไรให้เล่นเหรอรางวัลเป็นอะไรเหรออะไรทำนองเหล่านี้
อ่า อืม ค่ะ
และในที่สุดก็ตกเป็นเหยื่อเขา
ใช่ใช่
เพราะอย่างที่พี่บอกว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่เขามีความสามารถด้านเทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเราเอา ไอ้ของเราไป connect กับเขาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราเอาเครื่องเราไป connect กับเขาเราเอาเว็บเราเราเอาไลน์เราเราเอา
อ่า
Facebook เราไป connect กับเขาเขาจะทำอะไรกับเราได้บ้าง
อืมจริงค่ะ
คือเราไม่ได้มีความรู้พวกนี้
ใช่เราไม่ทันเขาหรอก
แล้วเราจะไปเสี่ยงทำไมล่ะใช่ไหม
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้น call center หนึ่งนะคะ
อืมค่ะ
เว็บพนันนะอีกหนึ่งทีนี้อีกหนึ่งก็คือ
ค่ะ
การชวนให้ลงทุน
โอ้โหอันนี้นี่
ด้วยการนำเสนอ
ค่ะ
ผลตอบแทนที่
อืม
มหัศจรรย์พันลึกมาก
โหเยอะมากอืม
ใช่ ลงทุนเท่านี้ได้เท่านั้นเท่านี้
ค่ะ ค่ะ
มาลงทุนเพาะเห็ดกันไหมมาลงทุนซื้อเงินต่างประเทศล่วงหน้าไหม Forex
อ่า อ่า
จะมีการซื้อทองไหมจะมีการทำธุรกิจนั้นธุรกิจนี้ใส่เงินมาเท่านี้เดี๋ยวจะให้
อืม ค่ะ
ผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้
ค่ะ
อย่าไปงก
อืม
อย่าไปงก
ค่ะ
ให้เราเชื่ออย่างหนึ่งว่า อะไรก็ตามที่มัน too good เนี่ย มัน too good to be true
ค่ะ อื มอืม
มันดีเกินกว่าที่จะเป็นจริงได้
ดีเกิน อืมอืม
อุ้ยถ้ามันเป็นจริงอ่ะ
ค่ะ
ผู้คนทั้งหลายเนี่ยเขาก็เห็นเขาก็รู้เรื่องที่พวกคุณเนี่ยไปตกเป็นเหยื่อเขาเนี่ยทำไมเขาไม่ทำกันล่ะ
ค่ะ ค่ะ เออ
คนมีเป็นไม่รู้กี่สิบล้านแต่ทำไมถึงมีเหยื่ออยู่เป็นหมื่นเป็นแสนเท่านั้นล่ะ
ค่ะอืมอืม
ถ้ามันดีจริงทำไมไม่เข้ากันมาเป็นล้านล้านเป็น5 ล้าน10 ล้านล่ะ
อ่าอืม
ถ้าพวกคุณเองลงทุนได้จะ300,000 200,000หรือจะ50,000หรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ถามคนอื่นเขาไม่มีเงินลงทุนหรอเขาก็มี
อื ม
แต่ทำไมเขาไม่ลงล่ะ
เออ ต้องย้อนถามตัวเองเนาะอืมอืมต้องย้อนถาม
ก็เพราะเขาคิดเป็นไง เขาคิดเป็นไง
อืม
too good to be true ไง
ใช่ใช่
คือมันดีเกินกว่าที่มันจะเป็นจริงได้เขาถึงไม่เข้ามาเล่นด้วย
ค่ะ อืม
คือเวลาพี่เห็นข่าวพวกนี้นะจะหาว่าพี่ใจจืดใจดำนะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
บางรายพี่ก็สงสารนะ
อืม
แต่บางรายพี่อยากจะสมน้ำหน้า
อ่า
จริงๆอย่างพวกคนแก่ที่มีเงินเกษียณมานะคะ
อ๋อนั่นน่ะค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย แทนที่เขาจะได้เงินบำนาญเขาได้เงินบำเหน็จมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาเงินมาลงทุน ไปหลอกให้เขาเอาเงินก้อนเดียวที่จะใช้ใน้การดำรงชีวิตยามแก่เนี่ยอันเนี้ยคนอย่างนี้พี่สงสาร
ถูกค่ะ โอ สงสาร อืม อืม
คือพี่สงสารแล้วก็อยากจะด่าอยากจะประณามไอ้คนที่ไปหลอกว่า
อ่า
เฮ้ยไม่เห็นอกเห็นใจเขาบ้างเหรอเขาเป็นมนุษย์ไม่มีรายได้แล้วนะ
อืมอืม
และนี่ก็เป็นเงินก้อนสุดท้ายที่เขาจะเลี้ยงชีวิตเขา
ค่ะ
แล้วไปโกงเข้ามาเนี่ยแล้วเขาจะอยู่ต่อยังไง
อืมอืม
คนเราเนี่ยตายตอนเงินไม่หมดไม่เป็นไรแต่เงินหมดแล้วยังไม่ตายเนี่ยมันแย่นะ
โอ้โหแล้วยังทำแล้วอยู่ในวัยที่ทำงานไม่ได้ด้วยนะอาจารย์
ใช่ถ้ามีลูกมีหลานเลี้ยงมันก็ดีไปแต่ถ้าไม่มีลูกมีหลานเลี้ยงด้วยจะทำยังไงล่ะ
ก็ยังเขาก็โอเคไปใช่ ใช่ค่ะ
แล้วคุณจะไปใจร้ายกับคนพวกนี้เขาทำไม
อืมอืม
นะฮะ
ค่ะ
อีกประเภทหนึ่ง นะคะ
ค่ะอาจารย์
เงินก็ไม่มี แต่ไปหลงเชื่อไปกู้เงินทองมาเพื่อเอามาล้งทุนเนี่ยมันอะไร
ค่ะ โอ โหอันนี้สองเท่าเลยอืม
ใช่ คือมาเสียโง่ตรงนี้แล้วที่คุณไปกู้เข้ามาคุณก็ต้องใช้หนี้
อืม ค่ะ อืม
คือถ้าคุณคิดจะลงทุนเนี่ยนะคะ ถ้าคุณพอจะมีเงินอยู่
ค่ะ อืม
คุณก็อาจจะลงได้แต่ระวังเงินคุณจะหมด
อ่า
เรื่องนี้พี่บอกเลยนะ ถ้าไม่งก ก็จะไม่งงและจะไม่โง่
ค่ะ โอ้ถ้าไม่งก
จริงๆ
อืม
เพราะเรางกเนี่ย เราก็จะ อ่านที่เขาบอกฟังที่เขาพูดเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีความรู้สึกว่ามันอะไรยังไงแล้วก็ในที่สุดเชื่อไว้ก่อนก็แล้วกันเพราะว่าเงินมันเยอะผลตอบแทนมันดี
อ่า อืมอืม
สุดท้ายก็จบลงที่โง่
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นคนบางคนเนี่ยพอพี่รู้ว่าเขา ทำแบบนี้เพราะหวังอยากจะได้ผลตอบแทนเยอะๆเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันสงสารไม่ลง
โอ้ อืม
นะคะ
ค่ะ
ทำไมคุณไม่รู้จักคิด ถ้าหากว่ามันดีจริง
อืม
มันไม่ใช่แค่คุณนะที่ได้ข่าวนี้คนอื่นเขาก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
คนอื่นเขาก็เห็นที่มีการเชิญชวนกันให้ลงทุนนู่นนี่นั่นเขาเห็น
อืม อืม
แต่เขาไม่ทำอ่ะเพราะอะไรล่ะ
ใช่ค่ะ เออทำไมเขาไม่ทำต้องถามตัวเองอย่างนี้ก่อนเนาะ
ถ้ามันดีจริงคงจะแห่กันมาเข้าคิวเหมือนเข้าคิวซื้ออาหารที่ดังๆนั่นแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่นี่ปรากฏมันไม่เป็นเช่นนั้น ถึงแม้จะมีคนความเสียหายเป็นร้อยล้านพันล้านบางทีมันก็เกิดจากคนจำนวนแสนเท่านั้นแหละ
อืม อ่า
แต่เมืองไทยเรามีคนเท่าไหร่
ค่ะ
มันดีจริงโอ้โหป่านนี้ลงกันหมดแล้ว
อืม ค่ะ
คนที่มีเงินเยอะเยอะกว่าพวกคุณที่ลงคนที่เขาไม่ไปกู้หนี้ยืมสินมาคนที่เขามีเงินฝากแช่นิ่งๆอยู่เนี่ยดอกเบี้ยแบงค์เนี่ย 1% หรือต่ำกว่า 1% ทำไมเขายังทู่ซี้อยู่ที่แบงค์อ่ะ
อื
ทำไมเขาไม่ไปถอนออกมาเล่นกับพวกคุณอ่ะ
มอืม อ๋อใช่ใช่
ทำไมเขาไม่มาถอนแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยไปลงทุนเพาะเห็ดล่ะ
ค่ะ อ่า
ทำไมเขาไม่ถอนมาลงทุนซื้อทองที่คุณบอกว่าซื้อทองแล้วราคาถูกกว่าแล้วจะได้รางวัล
อืม อ
จะได้เงินตอบแทนืเท่านั้นเท่านี้หรือการซื้อไอ้เงินแลกเปลี่ยนต่างๆทั้งหลาย
ม ค่ะ อ่าค่ะส่วนต่างอืม
ถ้าถามว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมีคดีเป็นข่าวให้เราเห็นไหม
คดีใหญ่ด้วยนะคะ
มีมากมายก่ายกองไม่ใช่มีน้อยๆความเสียหายเป็นร้อยเป็นพันล้านจากจำนวนคนเท่านั้นเท่านี้
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่เป็นข่าวที่เงียบๆนะมันเป็นข่าวดังเปรี้ยงปร้างเลย
อืม ใช่
นะครับ
ค่ะ
ต้องถาม why don't you learn from person
อืม
ทำไมไม่เรียนรู้บทเรียนจากสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ไม่ใช่ว่าคดีเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วมันเงียบไม่มีใครพูดถึงเลยไม่ใช่
อ่า ค่ะแล้วมันเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยต่อเนื่อง
ใช่มันเกิดขึ้นต่อเนื่องแล้วมันก็เป็นข่าวทุกเรื่องแล้วก็ไม่ใช่ข่าวเล็กเป็นข่าวใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาเขาเล่นข่าวกันเขาไม่ได้เล่นวันเดียวด้วย
อืม
เขาก็ตามกันมาตอนนี้ไปถึงไหนยังไงแล้วหนีไปไหนคนเสียหายมีจำนวนเท่าไหร่ยอดเงินเสียหายเป็นยังไงบ้างฟ้องร้องกันยังไง
จริงค่ะ โอ้ใช่ใช่
ข่าวมีเต็มไปหมดทำไมคุณไม่เรียนรู้ทำไมคุณไม่ตาม
อืม
เพราะฉะนั้นคนเรานะ เชื่อเถอะ
ค่ะ
สิ่งอะไรที่มันดีเกินไปเนี่ย
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วคนหมู่มากไม่ได้ให้ความสนอกสนใจเนี่ย
ค่ะ
คุณก็ต้องให้มีปุ่มเอ๊ะทำงานบ้างสิ
อืมอืม
นะ
ค่ะ
ก็ต้องเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้เอ๊ะ
อ่า
เป็นไปได้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะอืมอืมค่ะ
มันต้องให้ปุ่มเอ๊ะทำงาน
เออ
ถ้าปุ่มเอ๊ะของคุณไม่ทำงานแล้วคุณก็ อยากจะได้นู่นอยากได้นี่เพราะความงกของคุณเนี่ยสุดท้ายนะ
อืม
คุณก็ตกเป็นเหยื่อ
อ่า
แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินต่างๆนานา
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนพวกนี้ ที่เขาคิดชั่วร้ายเนี่ย ไม่คิดหรอกว่าเขาเนี่ย เตรียมแผนการเอาไว้แล้วว่าถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเขาจะทำอย่างไร
อืมอืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ซื้อทัวร์ไปญี่ปุ่นหลักพันเนี่ยคุณเชื่อเขาได้ยังไง
โอ้โหเป็นไปได้ยังไง
แล้วเสร็จแล้วคุณก็ถูกหลอกไปอยู่คาสนามบินเนี่ย
ใช
ได้ไปไห่มล่ะ
ค่ะ
แล้วแซลมอนมันถูกนักเหรอที่คุณจะสามารถกินบุฟเฟ่แซลมอนได้ในราคาไม่ถึง200
อืม
บาท
โอ้ ได้อะไรล่ะนั่น
แล้วบางคนไม่ได้ซื้อใบเดียวนะ
ค่ะ
ไม่ได้ซื้อใบเดียวนะซื้อหลายใบเลยนะ
อืมอืม
แล้วเป็นไง
โอ้ มีสารพัด
สุดท้ายก็ถูกเขาหลอก
มีสารพัดรูปแบบเลยนะคะอาจารย์
ถูกต้อง คือมิจฉาชีพเนี่ย เขามีความคิดสร้างสรรค์นะพี่ว่า
อืม
เขาทำหลายสิ่งหลายอย่างที่คนปกติธรรมดานี่คิดไม่ถึง
อ๋อจริงค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราชั่วไม่เท่าเขาเราจึงคิดไม่ออกว่า
อืมอืมเราคิดอย่างนั้นไม่ได้
คนเรามันจะทำชั่วได้ขนาดไหนถูกไหม
อ่าค่ะ
อย่างพี่นี่พี่บอกเลยนะ ใครอยากให้พี่ไปคุมสอบเพื่อที่จะไปป้องกันการโกงนะ
ค่ะ
เพราะพี่ไม่เคยโกงสอบพี่ไม่รู้ว่าคนที่มันโกงสอบเนี่ย
อ่ะ
มันโกงยังไงบ้าง
<laughs> มันต้องทำอะไร
เพราะฉะนั้นถ้าพี่ไปคุมแล้วเด็กมัน
อาจารย์คิดไม่ถึง
ถ้าพี่ไปคุมสอบแล้วถ้าเด็กมันโกงเนี่ยรับรองว่าพี่จับไม่ได้หรอกเรานึกไม่ออกไง
เออมันเกาหูเกาจมูกอาจารย์นึกไม่ถึงเลย
ตุ้ยเคยได้ยินไหมเขาบอกบางทีจับโจรต้องใช้โจรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม คือใช่คนธรรมดาจับโจรไม่ได้มัน
ค่ะ <laughs> ไม่ได้
เพราะมันนึกไม่ถึงว่าโจรจะทำอะไรได้ถึงขนาดนี้
อืม อืม จริงค่ะจริงค่ะ
ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระมัดระวังเพราะคนที่เป็นโจรนี่มันมีความคิดสร้างสรรค์มันมีวิธีการในการจะ
อ๋อ
หลอกลวงคนให้หลงผิดคิดเชื่อนะคะ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น หนึ่ง call center ต้องระมัดระวังนะคะสองเรื่องของ
ค่ะ
เว็บพนันต้องระมัดระวัง
ค่ะ
นะ สามเรื่องการลงทุนต้องระมัดระวังนะคะ
อืม อืมค่ะ
สี่เรื่องการซื้อของราคาถูกเกินกว่าเหตุต้องระมัดระวัง
อืมค่ะ
ทั้งหมดเหล่านี้มันมีโอกาสที่ทำให้เราจะต้องสูญเสียเงินทองได้นะจ๊ะ
อืม อืมค่ะ
ฝากเตือนกันจัดเอาไว้นะ
ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
อย่างก จะได้ไม่โง่
อืม
ที่โง่เพราะงกนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ อืมค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ